5 ราศีโชคลาภเด่น ดวงดี มีโชคดี ปากพารวย ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 ราศีโชคลาภเด่น ดวงดี มีโชค พูดดี ปากพารวย จากนี้จะทำอะไรให้คิดดี พูดดี จะเป็นจริงดั่งปากว่า ได้แก่ ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกร หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง คิดที่จะทำ คิดที่จะสร้างอะไรในช่วงนี้ ก็มีโอกาสลงทุนแล้วได้กำไร ผู้คนมากมายสนับสนุน ดวงเสี่ยงโชคก็ถือว่าปัง ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภลอย หรือการเสี่ยงโชคต่างๆ ดวงปัง ดวงเฮงมากๆ ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม ชาวราศีกุม โดดเด่นเกี่ยวกับทางด้านของการลงทุน ได้ผลกำไรเกินคาด มีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของบ้าน อสังหาริมทรัพย์ ได้บ้าน ได้ที่ดิน คนในครอบครัว ให้การสนับสนุนอุปถัมภ์ หรือได้เงินมาแบบฟุกๆ ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ชาวราศีเมถุน โดดเด่นเกี่ยวกับทางด้านของการสื่อสาร การเจรจา การเดินทางไกล นำพาโชคลาภ โอกาสดีๆเข้ามา ปากจะนำพาโชคลาภความสำเร็จมาให้ ปากพารวย พ่อค้าแม่ค้าส่งเสริมทำให้ปิดยอดขายกำไรดี ขายดีเทน้ำเทท่า โชคลาภลาภลอยก็พอมีเข้ามาให้ลุ้น ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ถึง 12 เมษายน ชาวราศีมีน โดดเด่นเรื่องโชคลาภมาจากทางด้านของยานพาหนะ รถที่ใช้เป็นประจำจะนำพาความโชคดีมาให้ เสี่ยงโชคก็ปัง หรือจะเดินทางไปทางไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัย นำพาความสุขกิจการงานที่ทำอยู่ก็จะมีคนเข้ามาช่วยสนับสนุน มีโชคดีในการขยับขยายกิจการ หรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม ชาวราศีเมษ เป็นช่วงเวลาของการออกดอกออกผล จากสิ่งที่ลงมือทำก่อนหน้านี้ เช่น ลงทุนค้าขาย เปิดกิจการในช่วงนี้ จะเป็นจังหวะของการได้ผลกำไรแบบดีเกินคาด มีความโชคดี มีโอกาสที่จะขยับขยายกิจการ มีคนเข้ามาสนับสนุน ดวงดีโชคดี เจอคนที่มีความรู้ความสามารถ ทำให้คุณสามารถพัฒนางานที่ทำอยู่ ให้เติบโตได้อย่างง่าย หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ